เลิกไปจะทำอะไร เป็นคำถามที่ อ้าว ถ้าเกิดเราทำอยู่แล้วมันเจ๊งเนี่ยทำไปเพื่ออะไร <laughs> ว่าไปไม่เข้าใจเหมือนกัน ผมก็งงๆกับตรรกะบางคนนะ ถ้าเลิกไปจะทำอะไรกิน อ้าว แล้วที่มึงทำทำกินอยู่ทุกวันเนี้ย มึงเจ๊งทุกทุกเดือนเนี่ย แล้วมึงทำไปเพื่ออะไร หลายคน อ้าว เจ๊งทุกเดือนแล้วมันเอาเงินมาได้ มีเงินใช้ได้ไง ก็มันเงินกู้ไง เงินกู้ โอ ดี ไง วงเงิน วงเงิน เงินกู้ พี เอ็น วงกู้ แอล ซี ไง มันก็ไปกัดกินในเงินกู้ไง สุดท้ายลงไม่ได้ ก็ต้องขาย ขายทรัพย์ใช้หนี้อย่างเดียวอะนะ คือถ้าเกิดทำธุรกิจแล้วมันเจ๊ง จะทำไปเพื่ออะไรอะ อยู่เฉยๆดีกว่าไหม สมมุตินะ คุณมีวงเงิน โอ ดี อยู่ สิบ ล้าน คุณทำเจ๊งทุกเดือนเดือนละ สามแสน แต่คุณไม่รู้สึกตัวว่าเจ๊งไง เพราะคุณมีวงเงิน โอ ดี สิบ ล้านไง คุณก็ไปใช้ในวงเงิน โอ ดี ไง นะ เดือนละ สามแสน ปีหนึ่ง สามล้าน สามปี โอ ดี แม่งก็เต็มแล้วนะ แล้วลูกค้าผมหลายๆคนจะมารู้ตัวก็ต่อเมื่อ โอ ดี เต็มไง ทำไปทำมา เฮ้ย โอ ดี กูเต็มแล้วว่ะ กูขยับไม่ได้เลยนะ ลูกค้าผมคนแม่งมีวงเงิน โอ ดี รวมวงเงิน working cap ทั้งหลายแม่งเป็นร้อยอ่ะ ถามว่ามีสต็อกอยู่เหลือเท่าไหร่พี่ สต็อกเหลือไม่ถึง สิบ ล้านอ่ะ เอ้าแล้วเงินพี่หายไปไหนเนี่ยเป็นร้อยล้านเนี่ย ตกใจ เฮ้ย เงินผมหายไปไหนว่าเป็นร้อย ก็มานั่งคิดกัน หาก อ่า ทำงบกำไรขาดทุนดู เอ้าพี่ขาดทุนอยู่ทุกเดือนนี่ว่า เดือนละล้านเนี่ย ตอนนี้พี่ขาดทุนอยู่เดือนละล้านเนี่ย พี่ขาดทุนเดือนละล้านมากี่ปีแล้วเนี่ย มันก็ไปกัดกินอยู่ใน working cap ดิ เออ นั่นแหละ เพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าทำไม่มีกำไรไปทำ ทำทำไมอะ อยู่เฉยๆ นั่งหายใจดีกว่า อืม